ส่วนการบินไทยก็ระส่ำเลยนะครับ เมื่อวานอยู่ดีมีจังหวะช่วงลบ 11% เลยนะครับ ทุกคนก็ตกใจกัน
อืม
เพราะว่าล่าสุดก็มีสั่งประชุมผู้ถือหุ้นนะครับ ธันวาคมนี้เนี่ย เพื่อที่จะ ยึดบอร์ดนะครับ คลังก็เสนอชื่อของเขาเข้าไปแล้วอะไรแบบนี้
อืม
ก็เลยกังวล กันว่า ชุดเดิมก็อาจจะดีอยู่แล้วที่ turn around ขึ้นมาอะไรแบบนี้
<chuckles> ใช่
เปลี่ยนทำไมเป็นประเด็นเรื่อง governance หรือเปล่า แล้วชุดเดิมเนี่ย คือใครนะครับ
อืม
เป็นชุดที่ทำให้มีปัญหาหรือเปล่า อันนี้ผมไม่ได้พูดชื่อใครแล้วกัน ก็เป็น concern ที่ตลาดเขาคิด
พูดตามข่าวแล้วกันใช่เพราะมันมีข่าวที่เราก็คงเห็นวนๆกันในโซเชียลนะ
ครับ
ว่าเป็นบอร์ดที่เคยมีประเด็นตอนที่ การบินไทยติดลบเยอะแล้วกันแต่ตอนนั้นก็ทำให้เจ๊งไปอะไรประมาณนี้ก็เหมือนกับ ทำไมถึงยังเข้ามาได้อะไรประมาณนี้ก็เป็นกังวลของตลาดเนาะ
ใช่ครับ ซึ่ง คืออันเนี้ยมันก็เป็นปัญหาระยะยาวของหุ้นเลยนะ ผมว่าเป็นปัญหาหลักนะครับ คือเรื่อง governance
ใช่
ก็ตัวคือจริงๆเรื่องสายป่านน่ะมันก็ใหญ่อยู่แล้วแหละ มีรัฐบาลแบ็คนะ คลังก็ถือหุ้นค่อนข้างเยอะ
ใช่
แต่ปัญหาคือเรื่องของการบริหารเนี่ยแหละ ครั้งก่อนที่มีปัญหาไม่ว่าจะเป็นการสั่งซื้อเครื่องบินแบบ
อืม
หลายๆรุ่นอะไรแบบนี้แล้วมัน
อืม
maintenance ไม่คุ้ม ถ้าไปดูกลยุทธ์เนี่ย ณ ตอนนี้ก็คือจะสั่งรุ่นที่แบบเป็นรุ่นที่ชัดเจนนะ
อืม
ซื้อรุ่นนี้ไปเลย แล้วก็เวลาซ่อม maintenance cost มันก็จะไม่สูง อันนี้ก็เป็นอันนึงที่เขาแก้นะครับ หรือลดต้นทุน บุคลากรอะไรต่างๆ อะไรพวกนี้
คือต้องบอกว่าก่อนหน้านี้ ที่การบินไทยขาดทุนเยอะๆก็คือเรื่องต้องยอมรับก็คือ benefit พนักงานเนี่ยมันก็เยอะตามเป็นรัฐวิสาหกิจอะนะก็ตอนนั้นก็พอ manage ได้แต่พอเริ่มมีปัญหาโครงสร้างต่างๆเนี่ยมันก็เริ่มขาดทุนแล้วพอปรับ การจะปรับโครงสร้างหลักก็คือลดต้นทุนพอจะลดต้นทุนมันก็เลยอาจจะมีกระทบ อะไรนิดหน่อยเรื่องของ benefit นะครับก็ทำให้มีปัญหาแล้วก็ต้องเข้า rehab ไปนั่นแหละ แล้วพอกลับมาได้เนี่ยก็คือการ cut cost เป็นหลักก็กลับมากำไรละ แล้วพอกำไรปุ๊บก็จะมาเปลี่ยนบอร์ดก็เลยดูกังวลกัน
อาจจะเป็นปัญหาเดิมหรือเปล่า
<chuckles>
เพราะนั้นก็เลยเหมือน
เหมือนวนๆ loop เลย
ใช่ครับ กังวล ESG โดยเฉพาะตัว
ใช่
G Governance นะครับที่อยู่ดีก็จะมาแบบฟ้าผ่าอยู่เหมือนกันนะครับ
ครับ อืม
เปลี่ยนหมดเลย ทั้งที่จริงๆ อันเดิมในเมื่อมัน work อยู่แล้ว มันก็ อันเดิมไหมอะไร
อืม <chuckles> ก็เลยแล้วมันเป็นอะไรที่อยู่ดีๆก็เรียกเป็นอะไรนะ AGM แบบพิเศษใช่ไหมวิสามัญเนาะ
ครับ
ก็เลยดูอาจจะดูแปลกนิดหนึ่งตลาดก็เลยเมื่อวานเลยเรียกว่าทำโทษหนักเลยล่ะ
ครับ อาจจะมีกำลังภายในหรือเปล่า ทำไมอยู่ดีเรียกรอบวิสามัญ
อืม
เร็ว ทั้งที่มันก็ไม่ได้ดูมีความจำเป็น ในเมื่อบอร์ดเดิมมันก็ฟังก์ชันดีอยู่แล้ว
ใช่ แล้วเอาตรงๆคือเพิ่งกลับมากำไรเองนะ <chuckles> คือแป๊บเดียวเองยังไม่ได้เซตพื้นฐานให้มันนิ่งๆเลยด้วยซ้ำอะไรเงี้ยแล้วก็การปรับเปลี่ยนฝูงบินอะไรต่างๆก็ยังไม่ได้เสร็จด้วยนะก็ยังอยู่ในช่วง process สั่งเครื่องบินที่พยายามทำก็คือให้มันเป็นล็อตเดียวกันมากๆ service จะได้ง่ายขึ้นอะไรแบบนี้ก็ ก็เลยเป็น concern เมื่อวานเลยทิ้งดิ่งลงมาตามเส้นที่เห็นนะครับ
ครับ ก็ตัวเนี้ยถ้าจำได้ตอนมันขึ้นไปแรงๆ 14 15 16 เนี่ยเราก็บอกโดยตลอดว่า
อืม
EV EBITDA เนี่ยมันแซงตัวสายการบินพรีเมียม
ใช่
ตัวต้นๆไปแล้วอย่าง Singapore Airlines ที่เราใช้เป็น
อืม
benchmark กรอบบน
อันนั้นคืออันดับหนึ่งของโลก
ครับ อันดับ 1 ใช่ ตอนนั้นน่ะคือแซงไปเลย เราก็บอกตลอดว่ามันแพงเกินไปนะ
อืม ใช่
ก็ call ว่าอ่ะขายเถอะมันราคาแพงไป ซึ่ง call ถูก
อือฮึ
เพราะว่ามันก็มี correction ลงมาจริงๆนะครับ
อืม
ตอนเนี้ยลงมาเนี่ยถ้าดูกำไรปี 25 ปีนี้มันก็ turn around เยอะจริงๆ ปีที่แล้วยังขาดทุนอยู่
ใช่
26,000 นะครับ อันนี้กลับมา 41,000 ล้าน ตัว forward PE เหลือ 8.5 เท่า ถ้าดู EV EBITDA ซึ่งเราใช้เป็นตัว benchmark หลักในเชิง valuation ที่ดูเนี่ย มันก็กลับมาใน range ที่เหมาะสมมากขึ้นนะครับ
อืม
แต่ถ้าเทียบกับมูลค่าเหมาะสมเนี่ย เราให้ 12 บาทเนี่ย upside ตอนนี้ก็ 4% มันก็คงไม่ได้ปรับคำแนะนำเป็นถือนะครับ
อือฮึ
แล้วก็ตรงเนี้ยผมว่า concern เรื่อง governance เนี่ยมันประเมินยากด้วยซ้ำ
อืม
แล้วถ้าเกิดมัน มีการเปลี่ยนจริงๆเนี่ยผมว่า overhang เนี่ยมันก็จะคาไปยาวๆเลย เพราะฉะนั้น EV EBITDA เนี่ยมันอาจจะต้องโดนปรับ re-rate ลงมาด้วยหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยก็ดูอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ในทางเทคนิคเนี่ยก็คงดู 10 บาท ช่วงที่เข้า IPO
อืม
ผมว่าถ้าจะเล่น trading ก็ไปรับตรงนั้นดีกว่า เพราะอย่างน้อยมันมี upside ถ้าไปซื้อตรง 10 บาทเนี่ย target 12 ที่เราดูตอนเนี้ยมันก็ยัง trading เป็นกรอบได้มี
อืม
upside 20% นะครับ แต่ประเด็น governance เป็นประเด็นที่ concern จริงๆนะครับ ถ้า จะกังวลเนี่ยผมว่าหุ้นก็อาจจะ เลิกเล่นไปเลยสักพักหนึ่งได้เหมือนกัน
ผมว่าเดี๋ยวรอนะวันสองวันนี้เชื่อว่า analyst คงกระหน่ำโทรหาข้อมูลหา ว่าบริษัทจะแถลงหรือว่าพูดเรื่องนี้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็อาจจะต้องรอ clarify กันนิดนึงก่อนดีกว่า
ใช่ครับ
ช่วงนี้อาจจะเลี่ยงๆก่อนเนาะ
ก็เน้นเลี่ยงนะครับถ้าจะเล่นจริงๆ
อืม
10 บาทเป็น trading range แนวรับนะครับ
อืม 10 บาทนี่ก็อีก10กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะ <chuckles>
ใช่ครับ ส่วน EGCO นะครับ ขึ้นมาค่อนข้างแรงเนี่ย พวก sector โรงไฟฟ้าเนี่ยผมเชียร์มาสักพักแล้ว คุณอรรถพลขึ้นมาเรื่อง Quick Big Win นะครับ ไม่ว่าจะเป็นโซล่า
อืม
ชุมชน ไม่ว่าจะเป็น 2,000 เมกะวัตต์ Direct PPA นู่นนี่ แล้วก็พูดถึงเรื่องแผน PDP ที่มันล่าช้าเนี่ย จะรีบร่างขึ้นมาเนี่ย
อืม
มันเป็น positive อยู่แล้ว ก็เชียร์มาโดยตลอดนะครับ GPSC ก็จะเป็นตัวที่เชียร์ช่วงก่อนหน้านี้ เพราะ Catalyst มันค่อนข้างเคลียร์นะครับ ส่วน EGCO เนี่ยคือตลาดมองข้าม คือผมเชียร์แล้วหุ้นมันไม่วิ่ง
ใช่
ทั้งๆที่จริงๆเนี่ยปีนี้ที่มันกำไรได้ 9,000 กว่าล้านเนี่ย หยุนหลินก็คือ turn around อย่างที่บอกมาโดยตลอดนะครับ ระดับ 9,000 ล้านนี่ก็คือกลับมา normalize แล้ว แล้วก็เพิ่มขึ้นจากปีที่แล้วนี่ 70% เพราะปีที่แล้วกำไรได้แค่ 5,000 ล้านนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นตัวของ Earnings Momentum เนี่ยมันก็ดูเด่นในปีนี้นะครับ ปีหน้าก็ยังโตอยู่ได้นะครับ ดอกเบี้ยขาลงแน่นอนมันจะเกิด yield seeking อยู่แล้ว พวกโรงไฟฟ้าที่มี cash flow นิ่งนะครับ dividend yield ที่ดีเนี่ยมันก็จะเป็นทางเลือกที่ คนขายบอนด์มาแล้วก็เข้ามาซื้อพวกหุ้นโรงไฟฟ้านะครับ แล้ว EGCO เนี่ย PE มันช่วง 100 บาทเนี่ย PE มันแบบ 5 เท่าเท่านั้นนะครับ
อืมใช่
อันนี้เด้งขึ้นมาก็ขึ้นมา 7.7 เท่าแล้วนะครับ รวมๆจริงมันก็ยังต่ำ แต่ตอนนี้ถ้าสั้นๆเนี่ยผมว่ามันชูดแรงไปนิดนึง 2 วัน
อืม
ก็อาจจะรอย่อก่อนค่อยเก็บนะครับ ราคาเหมาะสม ตอนนี้ 132 ก็ทะลุไปนิดนึงแล้วนะครับ แต่ถ้าถามโทนเนี่ยผมคิดว่าตอนนี้เหมือนตลาดเริ่มหันมาดูโรงไฟฟ้าแนว value มากขึ้นนะครับ ก็อาจจะ ถ้าย่อก็อาจจะเล่น trading ได้ด้วยซ้ำไปในช่วงนี้นะครับ ทีนี้ถ้ามาดูเนี่ยทำไมผมถึงบอกว่าตลาดเริ่มหันมาดูโรงไฟฟ้าแนว value นะครับ มันต้องแบ่งออกเป็น 2 กลุ่ม กลุ่มที่เป็น growth กับกลุ่มที่เป็น value นะครับ ก็ดู earnings yield นะครับ ก็คือส่วนกลับของ PE นั่นเอง ซึ่งตัวที่เป็น value เนี่ยหลักๆจะมีตัว RATCH กับ EGCO ที่เป็นโรงไฟฟ้าใหญ่นะ ซึ่งถ้าในกลุ่ม value เองเนี่ย EGCO จริงๆจะให้ earning yield ที่สูงกว่านะครับ ในขณะที่ตัว growth เนี่ย earning yield มันก็จะมีอย่างกราฟเนี่ยแค่ 4.1% เท่านั้นเองนะครับ เพราะ PE ก็ประมาณ 20 กว่าเท่า ในขณะที่ GPSC PE ประมาณ 20 เท่าพอดี มันก็ earning yield ประมาณ 5% นะครับ ในกลุ่มนั้นก็จะชอบ GPSC เหมือนกันนะครับ แต่ตอนนี้เหมือนตลาดหันมาดูกลุ่ม earning yield สูงๆนะครับ แล้วก็ถ้าดู PEG เนี่ยจริงๆ EGCO ก็ไม่แย่นะ 0.7 เท่า จริงๆต่ำที่สุด
อือฮึ
ซึ่ง PEG ต่ำจริงก็คือดีนะครับ ก็ยังมี growth เข้ามาช่วยเทียบกับ PE แต่ส่วนหนึ่งที่ PEG มันดูดีเพราะ PE มันต่ำมาก
ใช่
growth อาจจะไม่ได้สูงมาก คือถ้าไปเทียบ growth กับตัวอื่นๆเนี่ย Gulf เนี่ยจริงๆ Gulf ถ้าดูเป็น absolute number มันอาจจะสูงกว่านะครับ
อืม
แต่ถ้าดูตัวเลข consensus เนี่ย ตอนนี้ตัว ของ EGCO เนี่ยตลาดก็ทำเฉลี่ยปีละ 11% ในเชิงของ growth นะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างจะโอเคเลยเทียบกับ PE ที่ต่ำก็เลยทำให้ PEG ค่อนข้างต่ำนะครับ ก็เป็น value ที่ดีนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดมาดูเนี่ย ถ้าเป็นโรงไฟฟ้ากลุ่ม value เนี่ย RATCH จะ laggard กว่านะครับ
อืม
คือถ้าดูผลตอบแทน 3 เดือนที่ผ่านมาเนี่ย RATCH บวกแค่ 15% นะครับ แต่ EGCO เนี่ยบวกไป 32.8% ก็ถ้าเกิดใครคิดว่า แรงซื้อในกลุ่มที่เป็นโรงไฟฟ้า value เนี่ยยังมาอยู่ แล้วจะเล่น trading เป็น pair trade เนี่ยก็อาจจะ switch ไปเล่น RATCH สั้นๆก็ได้นะครับ แต่ผมคิดว่าถ้าดู metrics เมื่อกี้ที่ให้ดูไม่ว่าจะเป็น earning yield ที่มันโดดเด่นกว่า RATCH นะครับ มัน justify ที่จะวิ่งได้ต่อเนี่ย
อืม
ก็ในเชิง momentum ผมว่า EGCO จะดูเด่นกว่านะครับ แต่ก็เล่น pair trade คู่กันไปได้ หรือจะเล่นคู่ value โรงไฟฟ้านะ ให้จับคู่แบบนี้นะ EGCO กับ
อืมใช่
RATCH ตอนนี้ RATCH อาจจะ laggard กว่าก็เป็น pair trade ได้นะฮะ แต่ถ้า EGCO ย่อมาผมว่าจะน่าสนใจกว่า เพราะว่าไปดู metric เรื่องของ earnings เรื่อง PE เนี่ยมันเด่นกว่า
อืม
นะครับ ส่วนตัวอื่นเนี่ยกราฟกลายเป็น laggard ไปเลยนะครับบวกแค่ 13% ถ้า 3 เดือนที่ผ่านมานะครับในขณะที่ GPSC เนี่ยเป็นตัวที่เราเชียร์ก็วิ่งค่อนข้างดีนะครับบวกขึ้นมา 40% ก็ EGCO ชอบอยู่แหละนะครับเรตติ้งยังเป็น Buy แต่ว่ารอย่อนิดนึงแล้วก็เทรดขึ้นมาได้นะครับสั้นๆก็อาจจะดูRATCH เป็นทางเลือก ได้อยู่เหมือนกันนะครับในเชิง pair trade คู่กับกลุ่มโรงไฟฟ้า Value นะครับ
โอเค ก็เดี๋ยว paper นะครับ วันนี้มีตัวหนึ่งก็ <coughs> preview ตัว CPAXT นะครับ เป็นไตรมาส 3 นะ ก็ไปดูมาเนี่ยน่าจะกำไรประมาณสัก 1.96 พันล้านนะครับ ก็จะทรงๆ year on year แต่ว่าลบ Q on Q นะครับ ก็ต้องบอกว่าการลบเนี่ยมันก็จะมีเรื่อง cost ที่เรื่องของการขยายสาขา แล้วก็ผลกระทบฤดูกาล เพราะปกติ Q3 เนี่ยจะเป็น Q ที่ค่อนข้างเป็น low season อยู่แล้วนะครับ แล้วก็เศรษฐกิจอย่างที่เราทราบไตรมาส 3 ก็ดูไม่ค่อยดีนะครับ ทุกอย่างก็ดูแย่ลง ก็จะกลับมาดีขึ้นก็คือไตรมาส 4 นะครับ รายได้เนี่ยบวกได้ประมาณ 3% หลักๆก็จะมาจากธุรกิจค้าส่งที่บวกได้ดีนะครับ ประมาณ 4% ค้าปลีกเนี่ยบวกน้อยลงก็ประมาณสัก 2% แต่ Same Store Sales Growth เนี่ยภาพรวมๆก็ยังค่อนข้างไม่ค่อยดีเท่าไหร่ละกันนะครับ ก็จะมาจากการขยายสาขาที่ทำให้กำไรไอ้ตัวยอดขายเนี่ยเพิ่มขึ้น Margin ก็จะทรงตัว <coughs> มา 14.4% นะครับ จริงๆแล้วขายส่งเนี่ยปรับตัวดีขึ้นนะครับ ประมาณ 0.3% นะครับ แต่ว่ากลุ่มค้าปลีกเนี่ยลดลง เพราะว่าเรื่องของการขายอาหารสดต่างๆดูจะชะลอตัวลงนะครับ Margin ก็เลยลดลงประมาณสัก 0.3% เหมือนกันนะครับ มันก็เลยชดเชยกันไป ก็ทำให้โดยภาพรวมก็ทรงตัว ไตรมาส 4 เนี่ยก็อย่างที่ทราบกันคือคนละครึ่งเข้ามาเนี่ยก็ benefit CPAXT เต็มๆเลยนะครับ เราก็เลยมองค่อนข้าง positive จากนี้ไปนะครับ แล้วก็ อย่างที่เราคุยกันเมื่อสักครู่เลยไบร์ทบอกแล้วว่าภาพรวมของตัวกลุ่ม consumption เนี่ยยังไม่ค่อยไปเลยในขณะที่คนละครึ่งเนี่ยเข้ามาแน่ๆในปลายเดือนนี้นะครับ ก็รวมถึงช่วงปลายปีเป็น high season ด้วยเนี่ยก็เชื่อว่ากลุ่มนี้น่าจะได้รับประโยชน์เต็มๆ และไตรมาส 4 กำไรก็จะเติบโตได้ดีมากนะครับ ก็ยังแนะนำซื้อเป้าหมายราคาก็ 32 บาทนะครับ ก็ถือว่ายังมี upside อยู่พอสมควรเลย